อ้าววันนี้ครับผมบอสซัมก็อยู่ในรั้วมหาลัยม.บูรพานะครับผมวันนี้ยังไงวันนี้ เรามามหาวิทยาลัยม.บูรพาน่ะ อาจจะต้อง คือมาถึงที่แล้วครับ ไม่แน่เราอาจจะต้องเจอดาวมหาลัยม.บูรพานะครับผมเดี๋ยวไงเราชมบรรยากาศเข้าไปในภายในมันรั้วมหาวิทยาลัยครับผม นะฮะเนื้อปลาโลโมมาสวยงามสวยแล้วครับผมภาพบรรยากาศ นี่นะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็ปลาลงปลาโลมาบรรยากาศดูครับผมวันนี้ รู้สึกเหมือนจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับ อาจจะเป็นดาวมหาลัยก็ได้นะครับผมนี่สองสาวอยู่นี้ สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ย
อ้าว สวัสดีค่ะ
นี่ อะไรร่วงครับเนี่ย อะไรร่วง นี่ ไม่ใช่ นี่เป็นดาวมหาลัยของมหาลัยม.บูรพาครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ดาวมหาวิทยาลัย20 ปีที่แล้วค่ะใช่ค่ะ
20 ปีที่แล้วนะครับผม อ๋อ
แนะนำตัวเอง
แล้วนี่ มาทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้วันนี้มาเชียร์ฟุตบอลค่ะค่ะ
มาเชียร์ฟุตบอลนะครับผม
วันนี้มาเชียร์ฟุตบอล FC ของ
FC ค่ะ FC หมู
พี่หมูคน
หมูคนศิลป์ค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้นี่คือ
ค่ะ
มาเชียร์ฟุตบอลของพี่หมูคนศรีนะครับผม
ค่ะ
แล้วเป็นอะไรกันก่อนมาอยู่ในนี้ครับเนี่ยเป็นคุณครู หรือเป็นนักเรียนมาก่อนครับเนี่ย20 ปีแล้ว
เป็นดาวมหาลัย
อ๋อดาวมหาลัยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเมื่อ20 ปีที่แล้ว
ใช
ใช่ค่ะ 20 ปีที่แล้ว
่
ดาวมหาลัยของที่นี่ค่ะ ค่ะ นี่ครูจิ๋มนะคะดิฉัน
แล้วนี่นะคะ นี่นะคะครูอะไรจ๊ะ
อันนี้ครูจิ๋มค่ะ
ฉีดนะคะ
จิ๋มอะไรคะ จิ๋มใหญ่จิ๋มเล็ก อันนี้ครูจุ๋มนะคะ
ครูจุ๋มนะฮะ
อ๋อครูจุ๋มและครูจิ๋ม
จุ๋มจุ๋ม
จุ๋มจุ๋ม
ค่ะ
ที่เราเป็นข่าวตอนนี้นะ
โอ้ยไม่ใช่
ใน อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
คนละคนค่ะคนละคนเออตายตาย
อ๋อคนละคนใช่ไหมครับอ๋อ
ค่
ตาย
แล้วเป็นข่าวนี้ที่ตีนักเรียน
ะ
อันนี้รักเด็กค่ะรักเด็ก
เด็กเรียนรักเด็กรักเด็ก
ค่ะรักเด็ก
ค่ะ
รักเด็กนะคะ
ค่ะ
ครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวจะ ชวน ดาวมหาลัยทั้งสองท่าน ไปเชียร์ฟุตบอลกันนะผมก็ตามมาเลยนะครับผม
จ้า เจอกันที่โน่นค่ะ ที่สนามเลยจ้า
ค่ะ ทำไมเครื่อง